สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ B-MED Channel ค่ะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่อง 5 เทคนิคในการยกของหนักไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บนะคะ ประการที่ 1 คือ การยกของหนักโดยบุคคลนะคะ จะช่วยในเรื่องของความสะดวกและพื้นที่ค่ะ บุคคลที่จะไปยกของหนักก็จะต้องมีการเตรียมตัวและมีทักษะเบื้องต้นนะคะ 1. การยืนให้ถูกลักษณะนะคะ ยืนให้ชิดกับวัตถุที่จะยก 2. การย่อลำตัวและหลังให้สัมพันธ์กันค่ะ ลักษณะของสายย่อนะคะ ตรงนี้ทุกท่านก็จะถนัดมากเลย ลักษณะย่อจะต้องให้พอดี balance กับน้ำหนักที่ตัวเองมั่นใจนะคะ การย่อเข่าและการย่อลำตัวค่ะ อันที่ 3 คือ วัตถุที่เราจะจับจะต้องมีความมั่นคงนะคะ ลักษณะคือต้องจับในที่ที่มีการสอดได้ การจับด้ามหรือการจับวัสดุที่เป็นฐานหลักค่ะ ตรงนี้คือช่วยในการดึง และอันที่ 4 การตั้งศีรษะให้ตรงกับวัตถุและ balance กับสันหลัง ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ทุกท่านอาจจะเจอปัญหากระดูกเบี้ยวหรือว่าปวดหลังในขณะที่ยกของ ตรงนี้ให้ความสำคัญคือเทคนิคจะต้องให้หลังตรง คอตรง ศีรษะ balance กับสิ่งของที่อยากจับนะคะ อันที่ 5 คือการเกร็งกล้ามเนื้อ การเกร็งกล้ามเนื้อถ้าเรายกด้วยแขน เราจะต้อง balance กับสิ่งของข้างหน้าแล้วใช้แรง ด้านที่มีน้ำหนักสูงสุดคือแขนนะคะ บางท่านจะใช้ปลายข้อมือซึ่งทำให้เจ็บมือได้ ต้องใช้แขนและเกร็งลำตัวเพื่อรวบรวมน้ำหนักทั้งหมดและรวมพลังทั้งหมดค่ะในการยก และการวางเท้านะคะ จะต้องมีการด้านหน้ากับด้านหลังห่างกันนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความมั่นคงให้กับผู้ที่จะยืนยกของแล้วก็จับลักษณะของวัตถุเหล่านั้นได้ด้วยน้ำหนักตัวบุคคลค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยค่ะ B-MED Channel สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน